เท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อแม่
แปดพันเก้าค่าข้าวต้มมัดแปดพันเก้านะคะ
อะไรนะ ใจรัก
ปลาทูไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ ไปใหม่ไปใหม่ เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล
ผมน้องยาวด้วยนะ
อะไรนิดมองไม่เห็นเลยแม่ นานเท่าไหร่ก็รอของแม่ป้อม อ่ะบริหารปอดไปด้วย ขอบคุณมากครับแม่ อ่านออกไหมลูกขอให้เขาให้เขาแล้วเธอ
แม่จิตรภาสามร้อยค่ะแม่โสภาสามร้อยค่ะ
เขียนซ้ำไปซ้ำมาของอะไร ให้เขารักเธอเธอและเขา
ขอบคุณนะคะ
เออได้ได้ครับยังคงมีเงาเจ้าในใจอ้าย ได้ครับแม่ต้องสามหมื่นนะ ได้ เออเธอสั่งให้รออ่าใช่ครับครับ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอไหม ไม่พอพอเถอะหลายเพลง กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้าแล้วรักบอยดูเข้าจมูก รักบอยดินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้ว ไม่มา ก่อนกระท่อมไพร เคยมีขวัญใจข้าวปลา แต่จากของไรไทยนา เคยได้กินข้าวกับสาวเพียงลอ อะไรนะได้ผมเก็บจดหมายทีหลัง ที่เพื่อนคนไกลได้ครับ
ที่หลังตอนไหนวะ
อ่ะ
ไปลองที่บ้านมั้ง
อ่ะสามสิบเดี๋ยวมาก่อนแล้วกัน
แม่วันเพ็ญสองร้อยค่ะ
อะไรนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวชงเพลงด้วยเดี๋ยวเดิน
แม่แม่นี่เกินเกินสามสิบ
โอเคมาครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา ปริบปริบ น้องอายุ หนึ่งร้อยเลยเหรอแม่เปิดมาร้อยเลย ยังสวย ยังเต่งยังตึง ตึงต่างน้องเลยขาวจากขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วโดนนาลี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเลยมามันเอามาก่อน
คุณย่าส่งขาสามร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
หกสิบโอ้ยแม่แก้มหกสิบ หกสิบดูสิยังสวย โอเค ครับ เจ็ดสิบนะได้จัดให้ ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เจ็ดสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วจะโดนนาลี
ว่าหนูสิบรอบแล้ว
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ้ยมามันเฮามาก่อน ยี่สิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ยี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบเจ็ดสิบ ขอบคุณมากครับ กับข้าวเพียบเลยวันนี้